สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาดูมาการองกันนะคะ
นี่มาแล้วค่ะ
เอามาการองออกมาก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี
อันนี้เป็นขนมโปรดของน้องญาญ่าเลยนะคะ
วี สตรอเบอรี่
โอ้โห มีรสอะไรบ้าง
ยกบัว
รสถั่วรสอะไรนะ
ยกบัว
รสบัว อันนี้นะคะเป็นขนมโปรดของน้องญาญ่าเลยนี่ย่ากินมาหลายยี่ห้อ ยี่ห้อนี้สำหรับน้องญาญ่าอร่อยที่สุดเลย
มีด้วยเอลซ่าด้วย
มีเอลซ่าด้วยคือตัวนี้สีฟ้าเนี่ยนะคะ นี่ตัวนี้ปกติแล้วจะสั่งอาซื้อจากเชียงใหม่ให้ ตอนนี้เขามาเปิดสาขาที่กรุงเทพแล้ว อยู่ใกล้ที่ทำงานพ่อใช่ไหมคะ พ่อจ๋าก็เลยชอบซื้อมาฝากน้องญาญ่านะคะ เวลามาหา นี่เดี๋ยวให้น้องญาญ่าชิมให้ดูนะ ว่าย่าชอบรสไหนที่สุดเลย
ค่ะเขาก็ สั่ง
ยี่ห้ออะไรคะลูก
เนี่ยเป็นคนเปิดค่ะ
ยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อญี่ปุ่น
ยี่ห้อญี่ปุ่น <laughs> ยี่ห้อดาราเทวีค่ะ
น้องจะเปิด
ดึงเลยค่ะ
เอ้ยให้แม่ดู
โอ้ให้แม่ดึงนี่อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ก่อน นี่ค่ะ น่าอร่อยไหม
อันนั้นอร่อยหนูขอชิมก่อนสตรอเบอรี่
อ่าย่าชิมสิสีขาวรสอะไร
สตรอเบอรี่
อืม
ชาเขียวด้วยค่ะหนึ่งโกโก้นี้อร่อยมากเลย
โกโก้อร่อยมากเลยโกโก้อาจจะชิมรสไหนก่อน
มีไทยด้วยมีไทยด้วย
อุ้ยเอ๊ะชิมแล้วนะคะ อร่อยไหม อันนี้รสรสอะไรที่หนูชิมอยู่
แล้วโกโก้ อร่อยมาก
<laughs> มันมีรสอะไร coconut violet berry lemon rose อะไรเนี่ย
ให้ป้าจุ๋ม
คาราเมล น่าจะเป็นคาราเมลที่หนูกินอยู่เนี่ยนะคะ แบ่งป้าจุ๋มไหมคะ แบ่งป้าจุ๋มไหม
ให้ป้าจุ๋มมาไหนคะ
ถ้าถึงเอาสีเหลือง
เหลืองเอาแบ่งเอาแบ่งป้าจุ๋ม
ไปให้เดียวพอ
โอ
แบ่งให้นิดเดีย้วค่ะ
ไหนแบ่งให้เท่าไหร่ดูซิแบ่งให้ป้าจุ๋มดูเท่าไหร่เธอ
อ่ะแบ่ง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 ให้ป้าจุ๋มเท่าไหร่
ใหญ่ๆเลย
ไหน
อันใหญ่ๆอ่ะแบ่งให้ป้าจุ๋มอันใหญ่ๆเลยนี่
เออไหนแบ่งให้ป้าจุ๋มเลิกเนาะ
อะไรไหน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 
เออเยอะจังเล
ป้าจุ๋มโชว์หน่อยน้องแอแบ่ง
ย เออน้องยังแบ่งให้ป้าจุ๋มเยอะจังเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ให้คุณแม่หน่อยขอคุณแม่หน่อย
เออ
คุณแม่ขอหน่อย
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
โอ้เปรี้ยวมากเลยอยากกินรสอะไรเข้าไปอ่ะ แม่ขอหน่อย คุณแม่ขอหน่อย นั่นแหละค่ะ โอ้ดูแบ่งให้คุณแม่สิคะ โอ้ขอบคุณนะคะ นี่น้องย่าแบ่ง
แต่มันจะหยิบไม่
อ่ะชิมให้เขาดูก่อน ชิมให้ดูก่อนค่ะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะนี่อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะ โอ้ยอร่อยมากร้านนี้ย่าชอบจริงๆวาย
ว้าย
กินแล้วต้องทำอย่างนี้ด้วยเหรอคะคุณ
เขียวไหมเขียวไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ
อะไรเขียวอะไรเขียวมันขาวค่ะมีสีขาวค่ะ
เออ
ว้าว้
โอ ย
ไหนให้ป้าจุ๋มอันไหนเนี่ย ให้ป้าจุ๋มอันไหนคะ
ขอ ขอกินไปเลยค่ะ
ขอกินไปเลย
เธอกินไปเลย นายย่ามีความสุข อร่อยมากไหมคะลูก อร่อยมากจะกินคนเดียวแบ่งคนอื่นหรือเปล่าคะ แบ่งไหม
ให้ไปจุ่มอันนึง
ให้พ่อสีม่วง
เอาให้พ่อสีม่วงให้แม่สีอะไร อ่ะลองหยิบไม่แบ่งให้พ่อสิให้พ่อเยอะไหมให้แม่ลองดูสิ แบ่งให้พ่อเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
ให้เยอะค่ะคือประมาณนี้ค่ะเยอะของน้องญาญ่านะคะ โอ้โหกินใหญ่เลยอาหารโปรดน้องญาญ่าขนมโปรดน้องญาญ่าเลย
หมดเลยเหรอ
โอ้โห โอ้ย่าอร่อยมากเลยเดี๋ยววันนี้น้องย่าต้องบ๊ายบายก่อนนะ เราบ๊ายบาย
น้องไปเอาพ่อพูดอะ
หืม
จะลืมอะไรลูก
อย่าลืมกดติดตามกดติดตามบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ